เพชรนะครับส่งมาด้วยนะครับเพชร ส่งมาด้วย สามพันห้าร้อย นะครับเพชร สิทธิพิชิตศึก โอ้สามยกโอเคโอเคโอเค สามยกนะครับ คันละ สองพันห้าร้อย นะครับ ตามที่พี่เลี้ยงตกลงกันแล้วกันนะครับ จัดให้จัดให้สามยกก็สามยกเวลาเต็ม เออ คุยง่ายๆอย่างนี้ขอให้โชคดีนะโชคดี หมออ้นพยายามจะให้แตกมันไม่แตกครับทนเหลือเกินครับ ทนเหลือเกิน เออ ไม่ได้ทำงานเลยไปใจเย็น ใจเย็นหน่อยเอ้า เข่าดีทั้งคู่ครับสามยกครับทำได้ทำ น็อกได้น็อกครับ นี่ผลงานครับ จ่าโยสายเพลวอัพปุ๊บมาหมัดมีหมัดมีหมัด วันนี้ขอบคุณซอเอร้อยล้านนะครับ ร้อยล้านไม่ธรรมดาครับ ซอเอสิริพรเป็นใจก็รู้จักกันดีครับซอเอร้อยล้านครับ อุ้ย พอสายันแยกออกไป โอ้ หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองครับคู่ที่สามยก โอ้ยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับลงไปเจอข้างล่างครับพี่เลี้ยง นี่นี่ เอาให้โดนใจอาจารย์ศักดิ์ชัยสักครั้งหนึ่งได้ไหมลงไปเชียร์ข้างล่างครับ พอสายยันครับจากราชดำเนินโดยตรงครับมาอยู่กับศักดิ์ชัยถือว่าสุดยอดผลงานครับสุดยอดผลงาน อุ้ย กดมากดกดกด อบอุ่นเหลือเกินครับเป็นมาหาว ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นี่ ได้เลยครับยกที่สามยกสุดท้ายเป็นไง เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วอุ้ย จ่าโยบอกลองข้อแล้วเสียงดีก็เก่าจักหน่อยอยู่ คืออยู่ได้บาดเหนียว กดมาแทงแทงเหน็บเหน็บ มโหรีตดไปไงมันไม่เดือดเดือดเดือดโอ้โห พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพยายามลงไปเชียร์ข้างล่างด้วยนะครับ พยายามนิดหนึ่งครับพี่เลี้ยงฮะ ตีกลองเชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้ว ใครได้ช่วงท้ายๆใครได้ช่วงท้ายๆ มาที่ยกสุดท้าย ใจให้มันได้เหมือนหนุ่มเทศบาลหน่อยสิวะ ประเภทหัวใจฮะ รวบรวมคะแนนครับ แล้วก็หันหน้าไปชู ชู โอ้โห